สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ในรูปแบบเต็มฉบับเต็มเลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าระหว่างใจคุณและใจเขานั้นเป็นอย่างไรก่อนอื่นขอดูนะคะว่าตัวคุณนั้นคือใครกันก่อนนะคะ คุณคือ Six of Pentacles นะคะ หรือบุคคลที่เกิดในวันจันทร์นั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูพลังงานกันอีกนะคะว่า คนหรือบุคคลหรือท่านที่เข้ามารับชมในตรงนี้นั้นเป็นใครอีกบ้างนะคะ Five of Swords นะคะ Five of Swords ในตรงนี้เป็นชาววันศุกร์นะคะ The Emperor นะคะ The Emperor เป็นชาวธาตุไฟนะคะ หรือชาวราศีเมษเนาะในตรงนี้ แล้วเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ พลังงานของเขาได้ Knight of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงชาววันศุกร์นะคะ แล้วก็ Judgment เป็นชาวธาตุน้ำเนาะในฝั่งของเขานะคะ เมษสิงห์เอ่อ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำได้นะ Judgment นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles Ace of Pentacles ในตรงนี้นะคะกำลังจะบอกถึงวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ อืม ในตรงนี้นะคะ ในพลังงานของตัวตนของคุณนะคะ ก็จะส่วนใหญ่แล้วเนาะก็จะเป็นชาววันศุกร์นะคะ ส่วนฝั่งเขาเองก็จะเป็นชาววันศุกร์แล้วก็ชาววันจันทร์นะคะ ในฝั่งของคุณนั้นอาจจะมีพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าอยากจะพยายาม อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือปรับความเข้าใจหรือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโอเคนะคะ แล้วส่วนเขานั้นก็กำลังจะมี energy ที่พลังงานที่ดูเหมือนกับว่าจะพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่ได้รับ หรือการกระทำของตนเองนั่นเองนะ หรือเหมือนกับว่ากำลังจะโฟกัสอยู่ที่ตนเองก็ได้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้คุณคิดอย่างไรนึกคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Ace of Swords นะคะ คุณมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจนะคะ เพื่อที่จะให้สถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้นั้นหยุดนิ่งไปนะคะ หรืออ่าเหมือนกับราบรื่นให้มากกว่าเดิม หรือให้ยุติเรื่องราวต่างๆ หรือความวุ่นวายต่างๆ ในชีวิตหรือในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ ให้จบลง ให้ยุติ ให้ให้เสร็จสิ้นลงในตรงนี้นะคะ เหมือนคุณไม่พร้อมที่จะเผชิญหรือไปต่อแล้วนะคะ คุณต้องการบอกว่าถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นในตรงเนี้ย คุณอยากจะให้หยุด คุณหยุดได้ไหมนะ ให้ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจบลงได้ไหมนะคุณคุณไม่พร้อมที่จะไปเผชิญแล้วในตรงนี้นะคะแล้วส่วนในฝั่งของเขานะคะ Queen of Pentacles The Death นะคะ แล้วก็ King of Swords ในตรงนี้คือเขาเองเขาก็คิดนะ คิดถึงการที่จะเปลี่ยนแปลง คือในเคสกรณีในตรงนี้คือเรามองเห็นถึง เขาอาจจะทำอะไรให้กับคุณได้รู้สึกที่ไม่ค่อยดีในตรงนี้หรือเปล่านะ เราก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะไม่พร้อมที่จะไปต่อ คุณพร้อมที่จะหยุดหรือ ทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในตรงเนี้ยให้ยุติลง ให้จบสิ้นก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ หรือคุณตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ก็ได้นะ แล้วเขาเองเขาเหมือนกับว่า อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะกลับคืนมา อยากจะทำอะไรให้ดีๆ ให้มากกว่าเดิม แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตอนนี้ยังดูเหมือนกับยังเป็นทางตันอยู่เลยนะคะ เรามาดูแนวโน้มกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ Two of Pentacles นะ The Temperance Nine of Cups The Star ตรงกลางนะคะ The High Priestess The Lover Five of Cups คือในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าทั้งคุณหรือเขาในตรงนี้ คุณก็มีความหวังที่อยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ เขาเองเขาก็เช่นกัน เขายังมีความรักให้กับคุณ แต่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะวุ่นวาย หรือเป็นเรื่องราวเก่าๆที่ เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นอีก ซ้ำซาก วนเวียนในตรงนี้นะคะ คุณมีความหวัง คุณมีความต้องการที่อยากจะ หยุดก่อน เหมือนประมาณว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหาก็ให้ห่างกันก่อน ให้จบลงไปก่อน ให้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้ได้เสียก่อน ในตรงนี้ถ้า ถ้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นรักสามเศร้าจริงๆนะคะ คุณจำเป็นที่อยากจะให้เขาคนนี้ ไปเคลียร์ก่อน หรือตัวคุณอาจจะมีครอบครัวของคุณแล้ว แล้วก็ได้นะคะ คุณกำลังที่เหมือนกับจะขอหยุดความสัมพันธ์หรือพักความสัมพันธ์ในตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อที่จะไปเคลียร์หรือไป จัดการในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงปัญหาที่จำเป็นต้องหยุดต้องยุติกันก่อนนะ ไปต่อไม่ได้นะคะ ส่วนเขายังมีความรู้สึกดียังมีความรักให้กับคุณ แต่ว่าในเมื่อมันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องยอมรับและจำยอมนั่นเองนะ แล้วก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา อืม นะคะ ได้ Three of Wands Nine of Swords The Fool นะคะ แล้วก็ Four of Wands The Hangman Four of Pentacles แล้วก็ The Devil แนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะมีความพยายามที่จะหยุดนิ่งหรือเคลียร์ energy ทำให้ตนเองนั้นรีแลกซ์และผ่อนคลายให้มากขึ้น หรือคุณอาจจะมีความโกรธ ความมุทะลุ หรือความแบบใจร้อนอยู่บ้างในตรงนี้นะคะ เรามองว่าคุณนั้นกำลังจะพยายามที่จะเหมือนกับ เคลียร์ตัวเองให้ตนเองนั้น แบบรู้สึกดีเกิดขึ้นหรือโล่งมากขึ้นในตรงนี้เนาะ ความอึดอัดใจอะไรตรงนี้คุณจะพยายามนำออกไป และสร้างความมั่นคงหรือโฟกัสอยู่ที่ตนเองนะคะ แล้วส่วนตัวเขาเองเขาก็โฟกัสอยู่ที่ตนเอง ต่างคนต่างโฟกัสอยู่ที่ตนเอง หรือพูดง่ายๆว่า จากที่เคยอยู่บ้านเดียวกันในตรงนี้อาจจะแยกออกมา หรือจะมีการจบกัน ห่างหายกันออกมาในตรงนี้นะคะ อืม หรือรวมถึงการที่มีรักเดทออนไลน์ พูดคุยกันทางโซเชียลในตรงนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่จะหยุดหรือ ยุติหรือเงียบหายไปก็ได้นะ อือฮึ ในตรงนี้คือจะไม่มีการพูดคุยกัน จะไม่มีการติดต่อสื่อสารกัน คือต่างคนต่างอยู่เลยในตรงนี้นะคะ แต่ว่า มีความรู้สึก มีความคาดหวังและความมั่นคงกันอยู่ในตรงนี้นะคะ ยังมีความต้องการกันอยู่ในตรงนี้ แต่เพียงแค่ว่าจำต้องแยกกันก่อนเพื่อที่จะไป อ่า เรียนรู้ในบทบาทของตนเอง แล้วก็เรื่องราวต่างๆในฝั่งของตนเอง มุมมองของตนเอง หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในฝั่งของตนเอง และเคลียร์ตัวเองให้จบในตรงนี้ ต่างคนต่างเคลียร์ ต่างคนต่างเรียนรู้ของกันและกันในตรงนี้นะคะ เราก็เคลียร์ให้จบให้สิ้น คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครมีคู่อยู่ในตรงนี้ ก็ ยุติให้โสดซะก่อน ให้ต่างคนต่างโสดแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เป็นลักษณะออกแนวเหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาก็ให้จบสิ้นปัญหาก่อนแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ ส่วนเขาเองเขาอ่ะอาจจะเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของการที่ดูเหมือนกับว่าโอเคแหละยึดมั่น โฟกัสอยู่ที่ตนเอง แต่ แต่ทำไม่ได้ เหมือนสถานการณ์บีบรัดให้เขานั้นเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเป็นตัวตน หรือความเป็นตัวเองในตรงนี้เขาเปลี่ยนไม่ได้ อืม ยังกอดยังเก็บความเป็นตัวเองอยู่ในตรงนี้ ส่วนฝั่งของคุณมีความพยายามที่จะทำให้ตนเองนั้นน่ะชิลมากขึ้น ลดความอึดอัดลง นะคะ เป็นประมาณ เป็นประมาณพลังงานดูเหมือนกับว่าคุณจะเหมือนกับผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ พยายามที่จะทำตัวให้ผ่อนคลายเนาะ แล้วก็มาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร ฝั่งของคุณนะคะได้ The Sun Nine of Pentacles The Wheel of Fortune Ace of Wands ในฝั่งของเขานะคะได้ Queen of Wands Ten of Swords Ten of อืม Two of Swords นะคะ Ten of Swords แล้วก็ Two of Swords คือในตรงนี้นะคะ ในฝั่งคุณน่ะมีการเริ่มต้นใหม่ มีพลังงานที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีการให้โอกาสตนเอง มีการปรับตัวเข้าหากับสถานการณ์ หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แต่ส่วนในตัวเขาในตรงนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ยังมีการยึดติด แล้วก็ยัง อ่า ยังอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆหรือความรู้สึกเสียใจเศร้าใจ หรือไม่พึงพอใจหรือ การกระทำที่เหมือนกับว่าเขาเคยทำผิดอะไรในตรงเนี้ยมาก่อนนะเขายัง ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นในตรงนั้น energy นั้นได้ หรือถ้าการที่เขานั้นเลิกกับคุณในตรงเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่จำต้องจากจำต้องจบในตรงนี้แล้วเขาเห็นคุณมีการ พัฒนาปรับปรุงตัวหรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในตรงนี้หรือมีคนใหม่ไปแล้วในตรงเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกเสียใจและเสียดาย รู้สึกสูญเสียแล้วก็โทษตนเองอยู่นะคะเขายังไม่สามารถ move on ไปจากความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้นะคะแต่ว่าในตัวคุณนั้นอาจจะ move on ได้แล้วอาจจะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาได้แล้วนะคะในตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้หน้าไพ่มี คำแนะนำก็คือคุณควรที่จะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็พลังงานในตรงนี้ก็คือบ่งบอกได้ว่าคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วจริงๆได้มีการปรับตัวได้แล้วในตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นในในตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานที่ดีแล้วนะคะในฝั่งของคุณเนาะแต่ส่วนในตรงนี้นะคะก็คือหน้าไพ่พยายามบอกว่าให้เขานั้นน่ะพยายามปรับปรุงตัวแล้วยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น มองโลกแห่งความเป็นจริงเนาะแล้วก็ หลุดพ้นจากตรงนี้ให้ได้ ให้เริ่มต้นใหม่ชีวิตกับอ่าเริ่มต้นกับชีวิตของตนเองให้ได้นะคะในประมาณนี้เนาะแต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเขานั้นก็พยายามอยู่แหละแต่ว่าเขายังหลุดไม่ได้นะเขารู้แหละว่าเขาสมควรที่จะทำอะไร The Hangman อยู่ตรงนี้รู้ทั้งรู้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเพราะว่ามี Two ซับซ้อนในตรงนี้ นะคะยังมีความกังวลใจยังมีความยึดติดอยู่ในตรงนี้นะคะอืม The Devil ก็มานะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณและเขานะคะไพ่ Romance Angel นะคะ This could be the one Codependency Forgiving and learning Unrequited love นะคะ หน้าไพ่บอกว่าคุณคือ คนที่สมควรแล้วนะคะ ควรค่า อืม ควรค่าแก่ แก่ที่จะ อ่า ควรค่าที่แก่ได้รับแล้วในตรงนี้นะคะ คือคุณคือที่หนึ่งอะค่ะ ควรที่จะเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ที่น่าสนใจที่น่ายึดติดนะคะ ไม่แปลกเนาะว่าคุณนั้นคือได้ This could be the one แล้วก็ Codependency ในตรงนี้ แล้วเขาก็ยึดติดคุณในตรงนี้นะคะ ไม่แปลกเนาะ ก็คือคุณมีเสน่ห์ คุณมีการเริ่มต้นใหม่ คุณมีความมั่นใจ คุณมีความเป็นตัวตนของตนเอง และสิ่งเหล่านี้อะค่ะ คือเหมาะสมแล้ว แล้วก็ควรค่าแก่ แก่ แก่การได้รับในตรงนี้เนาะ อืม ส่วนของเขาในตรงนี้นะคะ Giving and Learning คือในฝั่งเขาควรที่จะมีการให้อภัยกับสิ่งที่ไม่สมหวังหรือผิดพลาดไปในตรงนี้เนาะ Unrequited Love คือรักที่ไม่สมหวังหรือสิ่งที่ ผิดหวังในตรงนี้นะ อืม นะ ก็คือจะประมาณเหมือนกับว่าสิ่งใดที่เขายึดติดอยู่ตรงนี้ให้หลุดพ้นให้ปลดปล่อยให้ปล่อยวางนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันในตรงนี้ สิ่งใดที่ไม่เคยสมหวังมาก่อนในตรงนี้ก็ให้ปล่อยวางไปนะ อืม แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทรงจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณ Manifestation ในฝั่งเขา Color ในฝั่งของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อย่างที่เราบอกนะคะ คุณมี The Sun แล้วส่วนในฝั่งของเขานะคะ กำลังเริ่มรู้ตัว เริ่มที่จะแบบ มีสัญญาณว่า เออ เขาเพิ่งเริ่มรู้ตัวนะ เขาเริ่มแล้วนะที่จะ มีความสุขเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะเหมือนกับ เริ่มรู้วิถีทางหรือเส้นทางในการที่จะก้าวออกหรือหลุดพ้นได้แล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่พระแม่กาลีกำลังจะบอกอะไรกับคุณและเขาอีกนะคะ อืม ของคุณได้ไพ่ที่ยี่สิบนะคะ อืม กระโดดออกมาเองเลยของเขานะคะ ได้ไพ่ หมายเลขยี่สิบ อ่า หมายเลขแปดนะคะ ส่วนของคุณได้หมายเลขยี่สิบเนาะ เลขยี่สิบในตรงนี้ก็คือจะมีการแก้ไข มีการเริ่มต้นหลุดพ้นและปล่อยวาง พร้อมทำทุกสิ่งอย่าง ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ที่คู่ควร เพราะว่าฉะนั้นแล้วในตรงนี้ก็คือสอดคล้องกันหมดเลยนะคะ ในฝั่งของคุณเนาะ ก็คือคุณนั้นมี The Sun มีการเริ่มต้น มีการหลุดพ้น มีการปล่อยวาง ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่คิดว่าคู่และควรในตรงนี้ในการที่จะกระทำเนาะ และส่วนของเขานะคะ ได้หมายเลขแปดนะ หมายเลขแปดในตรงนี้ก็คือจะต้องกล้าให้มากกว่านี้ จะต้องมีกะ มีความกล้าความ มีความกล้าที่จะเผชิญหรือพร้อมที่จะเผชิญความจริงและยอมรับความจริงให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้นั้น คือเกิดอะไรเกิดขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะลุยแล้วก็ฝ่าฟันไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปเต็มของชาวธาตุไฟนะคะ เราก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ดูวิดีโอจนจบ ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เรานั้นดูคลิปวิดีโอจนจบในตรงนี้มันจะ เป็นการเหมือนเป็นการ support เป็นการให้กำลังใจนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะให้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไป โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ